สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Sunflower and Stargirl นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดี ว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไป เคยแยกย้ายกันไป แล้วก็ตอนนี้มานิ่งๆกันแล้วล่ะ แต่ว่ามีคนตามสืบตามส่องคนอยู่นะคะ มันมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะกลับมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งและ ถึงแม้ที่ชาวราศีธนูเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะมีกำแพงในใจมากขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม ว่าคนคนนี้เคยเข้าไปแล้วเคยออกไปแล้ว แล้วก็เหมือนว่าครั้งที่แล้วก็ดูจะไม่ค่อยเท่าไหร่ หมายถึงว่า อาจจะดูไม่มีความจริงจังอะไรเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่ามันเหมือนกับว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้มันจะทำให้คุณใจบางมากๆ เนื่องจากว่า ตัวเขากลับมาที่ในเวอร์ชั่นใหม่นะ เขาค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้น แสดงออกมากขึ้น แสดงให้เราเห็นว่าตัวเขาอะค่ะ รู้สึกกับเรายังไงบ้าง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกันและกันมากขึ้น และเหมือนก็ ยิ่งถ้าคุณรู้จักเขามากขึ้น ตัวคุณก็จะสนใจเขามากขึ้นด้วย ซึ่งในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็แฮปปี้มากๆนะคะ ในเรื่องโรแมนติก มีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาหลายๆอย่างมากเลยนะคะ ซึ่ง บางเรื่องเนี่ยค่ะ มันมาจากเขา ตัวเขาเนี่ยต้องการที่จะทำให้ตัวคุณนะคะ ประทับใจเขา ซึ่งในตอนแรกๆในตัวเราอาจจะตั้งป้อม ตั้งปราการ สร้างกำแพงขึ้นมา เนื่องจากความกลัวอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ มันมีเกณฑ์ที่ว่า มันขึ้นโฟร์บอลเลยนะ เอลครับ บรรยากาศมันก็ดำเนินไปนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าใน เดือนนี้ค่ะ เขาจะทรีตคุณดีจริงๆ การกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาจะ ปฏิบัติกับคุณดีมากกว่าเดิม มันทำให้คุณอ่อนไหวกับเขามาก แล้วก็ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ถ้าเขากลับเข้ามาเนี่ย The World เลยค่ะ พื้นฐานโดยปกติเนี่ย คนคนนี้ เป็นคนที่ตรงสเปคคุณอยู่แล้วล่ะ หรือเป็นคนที่คุณมีความสนใจอยู่แล้ว พอได้รู้จักเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยทำให้เหมือนแบบความรู้สึกหรืออะไรอย่างหลายๆอย่างในฟีลลิ่งของคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดไปได้มากขึ้นในทางด้านความรู้สึกนะคะ ตัวเขาเนี่ย ถ้าจะพูดถึงความรู้สึกของเขาแล้วอะค่ะ ณ ตอนนี้เลยนะคะ ตัวเขามีความรู้สึกว่า เรากับเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้ ถึงแม้ว่าเรากับเขาจะไม่ได้คุยกันในช่วงจังหวะหนึ่งก็ตาม แต่เขาก็ยังมีการส่องการสืบเราอยู่ตลอด แล้วก็พอเห็น ไปเห็นมาสืบไปสืบมาเนี่ย มันก็มีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้ เช่น passion หรืองานอดิเรกนะคะ ก็คือดูแล้วมันมีอะไร หลายๆอย่างเลยที่ ในเดือนนี้ค่ะ คุณจะ มีความสุขในการพูดคุยและ enjoy กับเขาแน่นอน มองว่าบทสรุปนะคะสำหรับคุณธนูนะ ใน episode เนี้ยค่ะ มีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้าง happy ดีในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ในการพูดคุยกันก็ค่อนข้างเข้าใจกัน แต่ว่าในที่เนี้ย เขาคนนั้นถ้าจะเห็นว่าเขาจะทำอะไรบางอย่าง ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก้าวกระโดดขึ้น หรือว่ามัน จะมั่นคงมากขึ้น เป็นช่วงเวลาของจังหวะของการเริ่มต้น ซึ่งพอเริ่มต้นแล้วเนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่มีความสุข เป็นการเริ่มต้นที่ happy เป็นช่วงจังหวะเวลาของการที่ได้เรียนรู้กันและกันนะคะสำหรับคุณธนูนะ ค่อนข้าง happy เลยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เขาเป็นในแบบที่คุณเวอร์ชั่นใหม่ เป็นแบบที่คุณชอบมากๆ เพราะฉะนั้นการคุยหรือบทสนทนาใดๆเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ happy มากเลยสำหรับคนโสดก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับ ชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนูนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ตุลาเนี้ยเป็นยังไงบ้างเนาะ บางคนนะคะที่เคยสานสัมพันธ์กัน 3 อาทิตย์ 3 เดือน 3 ปี ถ้าสมมติคุณสานสัมพันธ์ แล้วก็ประมาณนี้แล้วความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรชัดเจนตัวคุณจะกลับมานั่งตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่าคุณจะทำยังไงดีคุณอยากที่จะเดินหนีไปไหมคุณอยากที่จะเริ่มต่อหรือเปล่า มันค่อนข้างที่จะ อยากให้ชัดเจนในความสัมพันธ์มากกว่านี้แล้ว ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะคุณต้องได้รับคำตอบแล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าคนคนนี้ไม่พร้อมที่ จะชัดเจนกับคุณเนี่ยตัวคุณขึ้น Queen of Swords คุณพร้อมที่จะจบนะแล้วก็ Six of Swords พร้อมที่จะเดินจากไป เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณเต็มที่สุดๆแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าตัวเขาจะไม่เลือกคุณ หรือไม่ไปกับคุณต่อ ตัวคุณรู้เลยว่าคุณจะต้องหยุดได้แล้ว เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้ ถามว่าคุณชอบไหมกับความสัมพันธ์นี้ คุณมองว่าคุณชอบนะคะ มันเป็นความชอบก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความที่ พอดีใจคุยกับคุณมากขนาดนั้นนะคะ มันเป็นการคุยได้เรื่อยๆ คุยกันได้อะ แต่ว่าตัวคุณไม่ได้ต้องการการคุยแบบนั้นนะคะ ตัวคุณในไพ่เนี่ยบอกว่าคุณต้องการความชัดเจน ซึ่งมันเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของคุณนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ของ คนชาวความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูกันต่อนิดนึงเนาะ คุณทบทวนแล้วนะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณจะถามเขาว่าคุณจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ไหม เพราะว่าคุณเริ่มเจ็บแล้วอะ คุณไม่โอเคกับสถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจนแล้วก็คลุมเครือไปหมดเลยระหว่าง ระยะเวลาที่คบกัน ซึ่ง ชาวราศีธนูลัคนาธนูเนี่ย ตัวคุณถามว่าคุณรู้สึกยังไงไหม คุณผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้มานานแล้ว แล้วถ้ามันไม่ชัดเจน มันไม่มีเป้าหมายจริงๆเนี่ย ตัวคุณพร้อมที่จะไปเริ่มใหม่กับคนอื่น ตัวคุณจะตัดทิ้งเทความสัมพันธ์นี้ทิ้ง เพราะว่าเนื่องจากคุณให้ใจเขาไปเยอะ คุณเคยพยายามที่จะ ทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะมากๆในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับมันไม่เห็นจะเท่ากับสิ่งที่คุณได้เลย เหมือนคุณให้ไป100แล้วเขาให้คุณกลับมาแค่ 40-50 อย่าง ไม่เกินครึ่งด้วยซ้ำ แล้วตัวเขาอะค่ะ มาดูกันนิดนึงว่าในเดือนนี้ถ้าคุณตัดสินใจแบบนี้แล้วอะค่ะ เดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วอะ ตัวเขาจะคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้างในเดือนนี้นะคะ โอเค ตัวเขานะคะ ตัวเขามีความชอบคุณ เขามีความรู้สึกดีกับคุณ แต่ว่าตัวเขาเป็น The Fool เขาต้องการที่อิสระ เขายังไม่ต้องการที่มามีความสัมพันธ์ผูกมัดที่จะ กับใครเลยอะถ้าให้เลือกก็คือให้เลือกตัวเอง ชอบนะชอบคุณ แต่ว่า มันมีความรักอิสระมากๆอยู่ตรงนั้น หรือว่า บางคนเนี่ยที่แบบขี้เบื่อหน่อย ช่างเลิกหน่อยเนี่ย ตัวเขายัง enjoy ยังอยากไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้ ไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับใครเลย อาจจะทำให้คนอื่นเจ็บมาหลายคนแล้วด้วยซ้ำ อาจจะคบพร้อมกันหลายๆคนก็ได้พร้อมคุณเลย เพราะว่า ถ้าจะให้สรุปเลยเนี่ย คนนี้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์กับใคร แต่ตัวคุณธนูอะ พร้อมแล้ว มันเหมือนว่าคุณลง ทุกอย่างไปในความสัมพันธ์นี้เยอะมาก ในเดือนนี้นะคะ เดือนตุลานี้ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอายังไงต่อ คุณจะ ลองพูดคุยกับเขาตรงๆเลย ถามว่าถ้าคุณจะได้รับคำตอบอะไรไหมหรอ คุณอาจจะ ไม่ได้รับคำตอบอะไรตรงๆนะคะ ที่ได้กลับมาเนี่ยมันค่อนข้าง เป็นคำตอบที่สับสนงุนงง หลอกลวง ไม่จริงจัง แต่ตัวคุณเนี่ย จะตัดสินใจได้ว่าตัวคุณจะเอายังไงต่อกับชีวิตของคุณ ตัวคุณอาจจะ อยากจะโฟกัสกับตัวเอง ตัวคุณจะฮีลตัวเอง ตัวคุณจะสามารถที่จะ คุณรู้เลยว่าตัวคุณมีดีกว่านั้น คุณสามารถหาคนที่ perfect ได้มากกว่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะว่า เขาอะค่ะ อยากจะพูด อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ใน energy เนี่ยเขาอยากคุยอยากอะไรบ้าง เห็นไหม เหมือนที่บอกเลยค่ะ เขายังไม่รู้ตัวเองเลย เขาอยากเป็น คนที่เป็นเพย์บอย เล่นเกมในความสัมพันธ์ไปเรื่อย อยากจะคบคนอื่นไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเขายังไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยรักไม่รักไม่รู้ แต่เขาแค่รู้สึกดีกับคุณเท่านั้นเอง ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ในอนาคตอะค่ะ มันหมายถึงว่าถ้าเขาพร้อมอะค่ะ เขาจะกลับมา แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อม เพราะว่า เขา ถึงแม้ว่าเขาจะ มีความรู้สึกว่าคุณมันใช่อะ แต่ว่า ณจริงๆแล้วตัวเขาก็จะ เขารู้ตัวอยู่แล้วค่ะ อาจจะเป็นเรื่องการงาน ด้านการอายุ คุณอาจจะมากกว่าเขาก็ได้ หรือคุณประสบความสำเร็จมากกว่าเขา แล้วตัวเขาอะค่ะ มันเหมือนเขายังไม่โตพอด้วย มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังไงณตอนนี้เลย เขาก็จะไม่เลือกนะคะ เขาแค่อยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนั้น ณ ตอนนั้น ตอนที่คุณ treat ปฏิบัติกับเขาอย่างดีเท่านั้นเอง เพราะว่ามันเหมือนทำ บูสต์อีโก้ของเขา สร้างให้เขามีความภูมิอกภูมิใจว่ามีคนเข้าหาเขาหลายคนจัง เขามีความสุขจังเลย เขานี่มันเท่สุดๆแล้ว นั่นนะคะคือความต้องการณตอนนั้น แต่ในอนาคตถ้าเขาจะกลับมาก็ ไพ่นะคะ อยากจะให้คุณพิจารณาดีๆนิดนึงว่า มันควรที่จะรับกับเขากลับเข้ามาไหมนะคะ โอเค ไพ่แนะนำนะคะ การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ มัน action ของเราอะค่ะ มันจะกระทบทุกอย่างในอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่อยากจะให้คุณ ถ้า จะบล็อกได้ แล้วก็ตัดได้กับคนนี้ อย่างที่คุณสามารถที่จะฮีลใจตัวเองได้ บล็อกได้ก็บล็อก เพราะว่าถ้าเขากลับมาอีก มันก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมอีก การ take action ของเขาหรือว่าอะไรต่างๆเนี้ยค่ะ มันก็จะลงในรูปแบบเดิม ไพ่แนะนำอยากให้คุณ เขาเรียกว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งในการตัดสินใจเลือกครั้งนี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย บอกตรงๆว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยมีคนพูดกัน ไม่ค่อยสื่อสารกัน แล้วมันทำให้ คุณจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ เนื่องจากว่าไม่มีการ communicate กันที่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูจะตัดสินใจนะคะ ที่จะลองถามเขาดูเลยว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ คือถ้าไม่ใช่ณเดือนนี้คุณจะปิดจบนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้มแข็ง strong เห็นไหม Queen เป็นบอส มีหน้าที่การงาน สร้างแรงจูงใจ สร้างแรงบันดาลใจกับตัวเอง สร้าง เขาเรียกว่าอาณาจักรของตัวเอง ถ้าเรื่องความรักอะค่ะ บทสรุปมันอาจจะไม่ได้ work อะไรนะมากนักสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้มแข็งเข้าไว้นะคะ แล้วก็ Sunflower and Star Girl เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับ EP หน้าเนี่ย เรามาเจอกันใหม่นะ Love you ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ชาวราศีธนูสำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย